สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการเอาสลักขาตั้งออกนะครับทุกท่าน หลังจากที่นะครับในคลิปก่อนนะครับผมได้พาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีการเอาขาตั้งคู่ออกจากตัวเครื่องนะครับโดยที่ไม่ให้เครื่องยนต์แตกนั้นนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็นะครับมาถึงขั้นตอนที่จะเซฟค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่า สลักแกนขาตั้งคู่นะครับติดกันนะครับละลายติดกันกับขาตั้งนะครับพอมันละลายติดกันกับขาตั้งคู่เราต้องทำการตัดเอาขาตั้งออกมาทีนี้พอเราเอา นะครับตัดเอาขาตั้งออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับนี่ก็คือนะครับสภาพนะครับของขาตั้งคู่นะครับที่เราทำการถอดออกมานะครับทุกท่านก็จะได้เห็นว่านะครับ สลักขาตั้งคู่นั้นนะครับมันละลายติดกันนะครับกับขาตั้งเนี่ยนะครับมันละลายติดกันแบบนี้เลยนี่ซูมมาให้ดูเลยนะครับ สลักขาตั้งละลาย ละลายติดกันนะครับกับขาตั้งนะครับไฟแก๊สเผาแล้วก็ตีไม่ขยับนะครับอ่าทีนี้นะครับเราก็ต้องมีวิธีการเอาออกนะครับโดยเป้าหมายก็คือนะครับเราจะทำการแบบนี้นะครับทุกท่านนะเป้าหมายก็คือเราจะผ่าตรงนี้นะครับผ่าแนวยาวเลยนะครับพอผ่าแนวยาวนะครับให้ขาดแล้วนะครับเวลาที่เราตีสลักออกนั้นนะครับสลักตรงที่มันบานนะครับอ่ามันก็จะออกมาได้เพราะว่านะครับไอตัวบูทมันจะขยายตัวมันจะให้ตัวได้นะครับอันนี้ก็คือแนวทางนะครับแต่จะออกไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเป้าหมายแนวแนวทางของเราที่จะเอาออกนะครับทุกท่านดังนั้นนะครับเราไปทำการผ่ากันเลยดีกว่านะครับ ในการผ่านะครับผ่าแกนขาตั้งเนี่ยนะครับวิธีการผ่าก็คืออ่าผมจะใช้เป็นนะครับใบตัดนะครับใบตัดเหล็กนี่แหละนะครับใบหินเจียใบบางใบตัดเหล็กนี่แหละนะครับในการเจีย นะครับในขั้นตอนของการเจียตรงนี้นะครับอันตรายมากๆเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าใบตัดของผมมันไปโดนเหล็กแข็งๆแล้วมันจะกระโดดนะครับเวลาที่เราจะทำการเจียในลักษณะแบบนี้นะครับให้ระวังเรื่องใบตัดแตกด้วยก็แล้วกันนะครับมันจะกระเด็นมาโดนเรานะครับอ่านี่เรามาดูนะครับหลังจากที่ผมได้ใช้ใบหินเจียอ่าหรือว่าใบตัดเหล็กในการเจียตัดแล้วนะครับถามว่าเราตัดลึกแค่ไหนก็ตัดลึกประมาณที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละก็คือ ผ่าให้ถึงแกนสลักเลยนะครับผ่าลงไปจนกว่าจะถึงแกนสลักนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องใช้นะครับอ่าดุลพินิจด้วยนะครับว่าผ่าลึกแค่ไหนมันถึงจะถึงอ่า มันถึงจะลงไปถึงแกนสลักนะครับทุกท่านนี่นะครับอันนี้ก็ผ่าลงไปพอถึงแกนสลักแล้วนะครับเรามาดูนะครับอันนี้ผมจะกรอภาพให้เร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะเพราะอะไรนะครับเพราะว่ากว่าที่ผมจะตีออกได้เนี่ยถ้าเอา คลิปนะครับเต็มๆเนี่ยนะครับน่าจะประมาณยี่สิบนาทีนะครับอ่านะครับทีนี้ผมก็จะรี เพลย์ภาพให้มันเร็วขึ้นนะครับเพื่อนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นว่าหน้างานจริงๆเนี่ยมันยากมันง่ายแค่ไหนนะครับถึงแม้ว่าเราจะผ่าเราจะไฟแก๊สแล้วนะครับเนี่ยดูเลยนะครับตีจนด้ามตัวทีงอเลยก็แล้วกันนะครับบอกง่ายๆเลยบอกตรงๆเลยว่าตีจนด้ามตัวทีงอนะครับมันก็ยังไม่ยอมออกเนี่ยเห็นไหมนะครับนี่แหละอีกเหตุผลหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเราไปตีที่ตัวเครื่องยนต์นะครับถ้าเราไปตีออกที่ตัวเครื่องยนต์ต่อให้ไฟแก๊สเผานะครับแข็งเครื่องแตกอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันแน่นขนาดนี้เลยนะครับนี่นะครับแน่นขนาดนี้นะครับทุกท่านนะถ้า เราตัดสินใจพลาดพลั้งนะครับหรือว่าพลั้งมือไปตีที่เครื่องยนต์นะครับมีโอกาสที่อ่าไม่ไม่ผมจะไม่ใช้คำว่ามีโอกาสแหละนะครับใช้คำว่าแตกทุกคันนะครับแข็งเครื่องจะแตกทุกคันเลยนะครับเพราะว่า เวลาเราตีสลักเนี่ยนะครับอาสลักมันไม่เคลื่อนที่แต่ว่าไอตัวขาตั้งมันจะไปกระแทกกันกับแข็งเครื่องนะครับกับหูยึดขาตั้งมันจะแตกนะครับนี่นะครับผมจนต้องนะครับเปลี่ยนเป็นด้ามตัวทีเบอร์สิบสองนะครับเพราะว่ามันตัวใหญ่กว่านะครับนี่นะครับตีไปอย่างนี้นะครับจนกว่าจะออกนั่นแหละนะครับทุกท่านนะครับใครจะแช่น้ำมันใครจะน้ำยาอเนกประสงค์น้ำยากัดสนิมก็ใส่เข้าไปนะครับทุกท่านนี่นะครับสุดท้ายนะครับก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับกว่าที่จะตีออกมาได้ก็พิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับว่าใครที่ว่าตีคารถเลยนะครับนี่มาเจอปัญหาแบบนี้นะครับผมมั่นใจได้ว่าท่านได้ซื้อเครื่องใหม่ให้ลูกค้าแน่ๆนะครับเพราะว่าแข้งเครื่องเขาจะแตกนะครับทุกท่านดังนั้นให้เอาแนวทางนี้ไปใช้ก็แล้วกันนะครับนี่นะครับผ่าเลยผ่าจนถึงสลักแล้วก็ตีออกแบบนี้ใครจะเผาไปด้วยตีไปด้วยก็อ่าแล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆแต่ละท่านนะเพราะว่าการที่เราไฟแก๊สไปเผาเนี่ยนะครับมันร้อนเวลาเราจับนี่แหละนะครับยิ่งอยู่คนเดียวไม่มีคนจับช่วยนี่โอ้โหร้อนจัดเลยนะครับเอาขาเอาเท้าไปเหยียบเนี่ยนะครับร้อนมากๆเลยนะครับทุกท่านนะครับนี่ก็คือผลงานที่เราผ่าแล้วก็นะครับเอาแกนสลักขาตั้งออกทีนี้ นะครับหลังจากที่เราทำการผ่าเอาแกนขาตั้งออกแล้วนะครับเราจะทำอย่างไรกับรอยบากนี้ล่ะ นะครับ เพราะว่าบางท่านก็เข้าใจแล้วล่ะนะครับว่าถ้าหากว่าเราผ่าออกแบบนี้เวลาที่เราประกอบเข้าไปเนี่ยนะครับมันหลวมไม่เท่าไหร่นะครับหลวมไม่เท่าไหร่นะครับแต่นะครับเศษดินมันจะเข้าไปเยอะหรือเปล่านะครับเราจะมีมีวิธีการแก้ไขอย่างไรเวลารับน้ำหนักเนี่ยนะครับมันจะอ้าออกไหมนะครับจากบาดแผลที่เราเอาใบไฟเบอร์ใบหินเจียตัดเนี่ยนะครับเวลารับน้ำหนัก มันจะแยกตัวออกจากกันไหมนะครับอ่ามีวิธีแก้ดังนี้นะครับก็คือให้เอาลวดเชื่อมนะครับทุบเอา ทุบเอาเปลือกหุ้มออกนะครับเอาเฉพาะแกนเหล็กนะครับแล้วก็เอาวางลงไปนะครับตีลงไปภายในรูที่เราผ่าภายในร่องบากที่เราผ่าไว้นั่นแหละนะครับพอเราตีลงไปปั๊บทีนี้นะครับก็ให้นะครับเพื่อนๆทำการเชื่อมปิดนะครับด้วยลวดเชื่อมหรือว่าใครมีไฟแก๊สก็เอาแก๊ส จะเชื่อมแก๊สก็ได้นะครับเชื่อมทองแดงนั่นแหละนะครับก็เชื่อมไปเลยนะครับทุกท่านอันนี้เดี๋ยวผมจะเชื่อมให้ดูอยากโชว์ฝีมือเชื่อมว่าสั่นพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่นะครับผมไม่ได้เชื่อมนานแล้วนะครับไม่ได้จบช่างเชื่อมมานะครับแต่ก็ พอเชื่อมแบบถูๆไถๆได้อยู่ดอกพี่น้องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับ ที่ผมเชื่อมอยู่นี้นะครับผลงานออกมาเนี่ยจะเป็นเกล็ดปลาไหลเกล็ดปลาหลดเกล็ดปลาโดนะครับหรือว่าเกล็ดปลาดุกนะครับหรืออาจจะเป็นเกล็ดปลาโลมาพี่น้องนะครับ <laughs> เกล็ดปลาทูน่าไว้สั้นๆแหละครับพี่น้องนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับจะเป็นเกล็ดเอียนหรือเปล่านะครับทุกท่านอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเวลาที่ผมเชื่อมเนี่ย นะครับน้ำเชื่อมหรือว่า อ่า ช่วงของการซึมลึกเนี่ยนะครับมันจะซึมลึกลงไปถึงแกนสลักไหมมันจะทำให้แกนสลักเราใส่ไม่ได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือนะครับมันจะไม่ซึมลึกลงไปขนาดนั้นเพราะว่าเรามีลวดเชื่อมไปปิดรูไว้อยู่นะครับ ทีนี้นะครับข้อดีของการ เหลือช่องว่างไว้ด้านล่างนะครับเพราะว่ามันซึมลึกลงไปไปไม่ถึงด้านล่างก็คือมันเกิดช่องว่างพอมันเกิดช่องว่างทีนี้นะครับเวลาที่เราใส่จระบีจระบีจะเข้าไปอยู่ภายในร่องตรงนั้นนะครับมันจะช่วยหล่อลื่นนะครับแล้วก็ เวลาที่เราใช้งานนานไปหรือว่าเวลาที่เราถอดรอบหน้า นะครับเราสามารถเอาสเปรย์อเนกประสงค์ฉีดเข้าไปภายในร่องบากนะครับที่เราเชื่อมไม่หมดนั้นได้นะครับอ่าเราจะหยอดน้ำมันเราจะแช่น้ำมันน้ำมันก็จะมีช่องทางการไหลเข้าไปนะครับอันนี้ก็คือข้อดีบุ้ยพี่น้องเชื่อมออกมาเป็นยังไงครับเป็ดเกล็ดปลาข้าวว่าสั้น <laughs> นะครับเกล็ดปลาข้าวเกล็ดปลาดุกว่าสั้นพี่น้องนะครับก็นะครับเอาเชื่อมได้พอถูๆไถๆไปรับงานเชื่อมได้อยู่ตัวนี่ฝีมือปานนี้ <laughs> นะครับอาก็พอถูๆไถๆได้นะครับทุกท่านก็ไม่ใช่ช่างฝีมืออะไรมากมายนะครับอ่านะครับ หลังจากที่เรานะครับได้ทำการเชื่อมปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกท่านนะครับเราก็จะทำการเกียร์เก็บหน้างานเกียร์เก็บชิ้นงานนี่แหละนะครับทุกท่านนะก็นะครับอ่าผมจะเชื่อมเชื่อมมามาอีกนิดนึงนะครับมันยังไม่สุดนะครับเพื่อนๆเหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวจะแต้มเก็บนะครับแล้วก็จะทำการเกียร์ออกนะครับเพื่อ นะครับเวลาที่เราใส่ขาตั้งเข้าไปกับตัวรถแล้วมันจะได้ไม่ไปเบียดกับแข้งรถนะครับอ่านะครับในคลิปนี้นะครับก็ถือว่านะครับประสบผลสำเร็จในการเซฟค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าเพราะว่าขาตั้งเนี่ยนะครับเท่าที่ผมเช็คดูตามแอปต่างๆมีเฉพาะของแท้ของแท้ราคาสามร้อยปลายๆบวกค่าขนส่งก็ตกประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับมาบวกสลักขาตั้งเข้าไปอีกนะครับก็นั่นแหละนะครับจะประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับหรือว่าขาตั้งหลายๆรุ่นนะครับตกอยู่ประมาณหกร้อยนะครับก็นะครับถ้าเราแก้ไขให้ลูกค้าได้นะครับก็นะครับถือว่า save save ค่าใช้จ่ายให้ลูกค้านะครับเอานะครับในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ